ถ่ายก็สอบอยู่ไปถ่ายส่งส่ง เวอร์ ก็สอบอยู่เวอร์
ยังไม่ได้ส่งไปเลยกูกำลังถ่ายอยู่นะ
สอนถ่ายหน่อยดิ จะขายเวลาคนนอนนะปากหัวเขา ไอ้ก็พอ ว่าคนอื่นเขานอนนะปากหวาก็
คนที่นอนอ้าปากก็ใช่คนขี้บ่นหรือเปล่า คนขี้บ่นชอบนอนอ้าปาก เด็กถูกพ่อแม่ทิ้ง กำลังถ่ายเด็กที่ถูกพ่อแม่ทิ้งอยู่ค่ะผมพ่อแม่ทิ้ง นอนกลางคืนก็ไม่ตื่นเลย ตื่นรวดเดียวตอนหกโมงครึ่งเลย เก่งปะล่ะ ตื่นมาก็กินข้าวดูหนัง กลางวันก็กินกินเสร็จก็นอน นอนเสร็จก็ตื่นมาเล่นเนี่ย เป็นไงล่ะ พ่อแม่เป็นไงล่ะ มีมีลูกแสนสบายไหมดูซิเลี้ยงก็ง่ายง่าย ไม่ต้องมานั่งติดพ่อติดแม่ โอ้โหมีความสุขจริงๆ อื้อหือหลานยายมีความสุขจริงๆ อุ้ย อุ้ยติดตัวอะไรเนี่ยก็ไม่รู้อะ โอ้ย ozone ยายว่ายายถ่าย ozone คนเดียวนะติดตัวอะไรอะชัตเตอร์กดติดวิญญาณ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ อ้าว ยายอุตส่าห์จะถ่ายข้างหน้า หันหลังให้อีกแล้ว เนาะโอ้โหของเล่นเยอะแยะไปหมด โอ้ยโอ้ยเยอะแยะไปหมด จะเล่นอันไหนดีเนาะมันเยอะแยะไปหมด โอ้โห หมดค่าของเล่นไปกี่พันแล้วเนาะ อือหือ ของเล่นเยอะๆแยะๆเล่นกล่องไมโลของฟรีของแถมมาเนี่ยแหละ <laughs> รถแพงๆก็ไม่เอาเล่นกล่องไมโลที่เขาแถมมาเนี่ยแหละ แล้วชอบหันหลังให้ยายอยู่เรื่อยเลย โอ้โหชอบหันหลังให้ยายอยู่เรื่อยเลยยายก็ไม่ได้เห็นหน้าตาน่ารักน่ารักสิ ozone ครับ โอ้โหดูสีหน้าเด็กสีหน้าเด็กคนนี้พ่อแม่ทิ้งจริงๆเหรอเนี่ย อ้าวหันหลังอีกอะ อือหือ กล่องไมโลของแถมเนี่ยมันสนุกสนุกกว่าลดราคาที่ซื้อมาข้างหน้าตรงนู้นอีก <laughs> เล่นมาตั้งแต่นั่งได้เลยรถคันเนี้ย โอ้โหเยอะแยะไปหมดเยอะแยะไปหมดโอ้โหเยอะแยะไปหมดเยอะแยะไปหมด โอ้โหรถเยอะแยะไปหมดเลย อือหือหลังของยาย อือหือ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 